สวัสดีครับหมอธนวัฒน์ครับศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะหรือรู้จักกันในนามว่ายูโรจิสครับก็ดูในเรื่องของสุขภาพเพศชายนะคะเรื่องน้องชายนิ่วทางเดินปัสสาวะปัสสาวะเป็นเลือดครับ การขลิบก็คือการที่เราผ่าตัดเอาหนังหุ้มปลายที่องคชาตส่วนเกินออกนะฮะการขลิบเนี่ยมีแต่ข้อดีครับแน่นอนคือการขลิบก็จะทำให้การทำความสะอาดที่ง่ายลดการเกิดการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ลดการเกิดมะเร็งองคชาตการขลิบปัจจุบันที่มีวิธีการหลากหลายแต่ว่าที่ได้รับความนิยมก็จะมีอยู่2วิธีคือการขลิบด้วยการเย็บกับอีกแบบนึงคือการขลิบด้วยใช้ขลิบไร้เลือดนะครับโดยใช้อุปกรณ์ในการผ่าตัดโดยส่วนใหญ่หัตถการพวกนี้ใช้ระยะเวลาการผ่าตัดไม่นานครับประมาณ 15-30 นาทีสามารถทำเป็นลักษณะเป็นผู้ป่วยนอกคือฉีดยาชาทำเสร็จกลับบ้านหลังผ่าตัดเสร็จแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติครับก็โดยส่วนใหญ่แผลก็จะค่อนข้างหายประมาณสัก1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ครับผม โดยปกติ การขลิบหนังหุ้มปลายที่จะมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนเลยเช่นคนไข้ที่ไม่สามารถเปิดหนังหุ้มปลายได้หนังหุ้มปลายมีการติดเชื้ออักเสบเรื้อรังหรือเกี่ยวกับเรื่องของทางศาสนานะครับส่วนคำถามที่ว่าจะขลิบได้เมื่อไหร่นะครับสามารถทำได้ทุกกลุ่มอายุเลยครับไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือเด็กนะครับแต่ว่าของเด็กก็อาจจะต้องใช้วิธีการดมยาสลบนะครับดังนั้นถ้าถามว่าเริ่มขลิบได้เมื่อไหร่ก็ถ้าเด็กสามารถเริ่มดมยาสลบได้ก็สามารถทำได้ตามปกติเลยครับ คนไข้ที่ได้รับการขลิบหนังหุ้มปลายไปสามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีการงดใช้หรือว่างดการมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อยประมาณสัก 2-4 อาทิตย์เพื่อให้รอแผลสมานดีก่อนครับ